ตัวที่หนึ่งก็คือตัวของไคโตซานนะครับ ตัวที่สองก็คือกรดอะมิโนสำหรับพืชไคโตซานนะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยมันจะละลายได้ง่ายขึ้นก็ต้องมาใส่ในกระป๋อง เพื่อต้องการที่จะให้มันเกิดการเขย่าและแตกตัวได้ง่าย เพราะไคโตซานมันเป็นมวลเบานะครับ มันเบากว่าน้ำพอมันลงไปในน้ำเนี่ยมันจะลอยบนผิวน้ำทีนี้การละลายมันยากแต่ถ้าเอามาเขย่านะครับ ในกระป๋องแล้วก็เอาไป ใส่ในถัง1,000 ลิตร มันก็จะง่ายขึ้นไคโตซานช่วยในการปรับ pH น้ำนะครับช่วยในเรื่องของการกระตุ้นผนังเซลล์ช่วยในการเจริญเติบโตช่วยในกระบวนการของการที่จะเคลือบใบได้ด้วยนะครับไคโตซานคุณสมบัติเยอะแยะมากมายเชื้อโรคเชื้อรานะครับ อันที่สองครับกรดอะมิโนสำหรับพืชนะครับ ตัวนี้ก็คือฮอร์โมนพืชที่พืชสามารถได้กินอาหาร ให้ครบถ้วนครบกระบวนการส่วนครูวัชใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์และก็ใช้ตัวกรดอะมิโนสำหรับพืชนะครับ ตัวที่เราทำแล้ว นะครับพืชได้รับความต้องการของพืชก็ ตัวนี้ปกติเราไม่ต้องเขย่าก็ได้แต่เผื่อต้องการที่จะให้พี่น้องได้เห็นนี่อันไหนนี่ใช่ไหม ใส่ไปเลย นะครับใส่ไปเลย นี่ ใส่ไปตั้งซองแล้วนะครับ ประหยัดใช้ง่ายแค่ซองซองนะครับแค่ซองซองนี้ต่อหนึ่งชุดน้ำ1,000 ลิตรใช้ง่ายจ่ายได้ทุกระยะขั้นตอนและวิธีการ